กลับมาอีกครั้งแล้วค่ะสำหรับวันสำคัญของเหล่าพุทธศาสนิกชนกับเทศกาลเข้าพรรษาที่ 3 เดือนจากนี้เหล่าภิกษุสงฆ์จะอยู่จำวัดไม่ออกเดินทางไปไหน จึงถือวันดีๆของเหล่าพุทธศาสนิกชนที่จะเริ่มอะไรบางอย่างให้กับชีวิต แบบนี้ดีเฟียวต้องไปถามเหล่าซุปตาคนดังสักหน่อย เข้าพรรษานึกถึงอะไรกันบ้างคะ
เข้าพรรษานึกถึงอะไรเหรอครับนึกถึงบ้านครับนึกถึงวัดที่บ้านเราเพราะว่าทุกครั้งที่เป็นวันสำคัญทางศาสนาเนี่ยก็ได้มีโอกาสไปทำบุญกับครอบครัวที่วัดใกล้ๆบ้านเราแล้วก็จะเป็นวันที่แบบว่าเราจะ อิ่มบุญอิ่มสุขกันทุกคนนะครับผม
งดเหล้าเข้าพรรษาครับผมคือเหมือนเป็นเทศกาลที่จะให้คนได้กลับมาแบบได้ลองทำอะไรสักช่วงหนึ่งอะไรเงี้ยครับแล้วก็ผมว่ามีคนที่แบบรู้จักกันที่เลิกเหล้าจากเข้าพรรษาเนี่ยแล้วก็เลิกไปตลอดชีวิตก็เจอหลายคนแล้วก็รู้สึกว่ามันประทับใจในเรื่องของการรณรงค์เรื่องนี้ครับผม
เข้าพรรษานึกถึงเทียนครับเทียนอันใหญ่ๆอะไรเงี้ยเคยแบกเทียนเข้าพรรษาอะไรเงี้ยไปถวายพระอะไรเงี้ยครับ
สำหรับผมผมนึกถึงการทำบุญเข้าวัดครับ
ก็นึกถึงวัดนึกถึงการแบบเวียนเทียนหรือว่านึกถึงการแบบไปทำบุญทำทานของแบบว่าศาสนาพุทธนะของครอบครัวชาวไทยทุกคนมันเหมือนเป็นธรรมเนียมอยู่แล้วครับ
เข้าพรรษานึกถึงวัดค่ะใช่เพราะว่าช่วงอยู่ขอนแก่นเนี่ยเข้าพรรษาออกพรรษาก็ต้องไปวัดค่ะแล้วก็นึกถึงเพื่อนๆค่ะเพราะจะรวมตัวกันไปแห่เทียนใช่ตอนนั้นอยู่ขอนแก่นแต่ว่าอยู่กรุงเทพก็จะไม่ค่อยมีโอกาสสักเท่าไหร่ค่ะพอถึงนึกถึงเทศกาลนี้จะคิดถึงบ้าน
3 เดือนเข้าพรรษาหลายๆคนคงถือโอกาสลดละเว้นสิ่งที่ไม่ดีกับชีวิต และแบบนี้เคยคิดอยากจะลดละเลิกอะไรกันบ้างล่ะคะ บอกกันหน่อยสิ
คือจริงๆแล้วเนี่ยการเป็นคนที่ตั้งใจในเรื่องของการลดละเรื่องของอบายมุขต่างๆอยู่แล้วสุราต่างๆสิ่งเสพติดต่างๆเนี่ยการไม่เอาเลยก็คือยึดแบบอย่างจากคุณพ่อเป็นแบบอย่าง
ความหน้าตาดีแล้วกันลดซะหน่อย จริงๆก็ไม่ค่อยมีหรอกลดทำไม เพราะว่า ไม่มีอะไรก็อยากลดอะไรเงี้ยครับ
ลดละเลิกเหล้าแล้วกันครับไม่อยากแบบดื่มเหล้าเยอะอะไรเงี้ยครับไม่ดีต่อสุขภาพครับ
ผมรู้สึกว่าน่าจะเป็นความคิดมากกว่าสำหรับผมนะครับเพราะผมรู้สึกว่าผมเป็นคนที่คิดมากแล้วก็คิดเยอะแล้วก็มันบางครั้งมันก็มีส่วนดีแต่ว่าบางครั้งมันก็ทำให้ตัวเราแบบว่าค่อนข้างแบบว่าเฟลอะไรไปหน่อยเรารู้สึกว่าถ้าเกิดเราลดละเลิกความการคิดมากการคิดเยอะอะไรไปเนี่ยเรารู้สึกว่าชีวิตเราน่าจะแบบว่าทำงานได้มีความสุขมากขึ้นอะไรอย่างนี้
ไม่ค่อยมีฮะไม่ค่อยมีตอนนี้ถ้าพูดถึงแบบว่าพวกแอลกอฮอล์หรือว่าสิ่งเสพติดอะไรอย่างนี้ไม่มีครับ
การติดพวกโทรศัพท์หรืออะไรมากเกินไปเพราะว่าจะเป็นคนติดโทรศัพท์มากแต่ว่าไม่ใช่ติดแบบไม่มีสาระนะคะเราจะชอบดูเพลงชอบดูแฟชั่นการแต่งตัวแต่งหน้าว่าตอนนี้เขาแบบมีอะไรอัปเดตบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะแบบถือว่า ถือว่าจะอยู่กับมือตลอดเวลาเลยแล้วก็จะดูข่าวสารว่าแบบว่าตอนนี้มีอะไรอัปเดตบ้างแล้วก็ถ้ามันทำให้แบบว่าสุขภาพเสียก็ควรจะต้องลดนิดนึง
โอกาสดีๆ วันดีๆ แบบนี้อยากให้ถือโอกาสนี้ร่วมชวนคนไทยเข้าวัดร่วมทำบุญในวันเข้าพรรษากันดีกว่านะคะ
ก็ยังขอเชิญชวนนะครับผมคนไทยทุกคนนะฮะร่วมกันทำบุญในวัน เข้าพรรษานะครับผมเป็นวันสำคัญทางศาสนาแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ หันมาเข้าวัดเข้าวานะครับผมแล้วก็เยาวชนรุ่นใหม่เนี่ยผมคิดว่าถ้าเกิดว่าเราได้หันมาเข้าวัดเข้าวาหรือว่าทำบุญกันเนี่ยผมคิดว่าจะเป็นอะไรที่แบบว่าทำให้ เราได้บุญกันด้วยแล้วก็ทำให้เราได้สิ่งดีๆกันด้วยนะครับผม
ก็เชิญชวนนะครับพุทธศาสนิกชนทุกคนนะครับใครที่นับถือศาสนาพุทธก็อยากให้เริ่มต้นครับผมใครที่ไม่ค่อยได้เข้าวัดอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้เทศกาลนี้เป็นเทศกาลเริ่มต้นเพราะว่า เทศกาลสำคัญของพระพุทธเนี่ยมันไม่ได้มีมาบ่อยๆก็อันนี้ก็ใช้เป็นการเริ่มต้นที่ดีแล้วกันครับผม
ทำบุญครับเข้าพรรษาครับเป็นการ ทำบุญให้กับตัวเองด้วยแล้วก็ทำบุญให้กับคนอื่นด้วยนะครับก็เป็นวันอีกหนึ่งวันสำคัญนะครับที่จะทำให้คนที่แบบว่านับถือพุทธอะไรเงี้ยแล้วก็อยากจะมีบุญร่วมกันมารวมตัวกันที่วัดเยอะมากๆนะครับ
ก็อยากจะเชิญชวนนะครับคนไทยทุกๆคนเลยครับร่วมทำบุญวันเข้าพรรษานะครับอยากจะให้แบบทำบุญกับครอบครัวกับคนที่เรารักนะครับเราจะได้แบบว่ามีแต่สิ่งดีๆเข้ามาครับผม
ก็เข้าพรรษาปีนี้นะครับก็อยากจะชวน ครอบครัวชาวไทยทุกคนนะครับผมเข้าไปทำบุญกันเยอะๆนะครับผมก็ อย่างที่รู้คือวัดมันก็เหมือนศูนย์รวมจิตใจเนาะไปขัดเกลาไป ทำจิตใจให้สงบต้อนรับ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตในวันพรุ่งนี้หรือว่าในวันหน้านะครับผม
เพราะอยากจะเชิญชวนคนไทยทุกคนนะคะเข้าร่วมทำบุญในวันเข้าพรรษานะคะเพราะว่านี่เป็นเทศกาลที่แบบมีมานานมากแล้วแล้วทุกคนเนี่ยก็จะชอบว่าเทศกาลนี้จะชอบไปเที่ยวนู่นนี่นั่นแต่ว่าอยากจะเชิญชวนให้เข้าวัดแล้วก็อยากจะบอกว่าบรรยากาศช่วงเวลาได้ไปแห่เทียนเนี่ยมันมีความสุขอีกหนึ่งบรรยากาศเลยนะคะ
สุดท้าย ถ้าจะชวนเพื่อนสนิทไปทำบุญร่วมกันแหมก็อยากจะชวนใครกันดีล่ะคะ กระซิบบอกดีเฟี้ยวหน่อยนะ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 
อยากชวนเดอะสตาร์ครับใครก็ได้ตอนนี้คือผมรู้สึกผูกพันแล้วก็รู้สึกมีความสุขกับเดอะสตาร์มากๆหลังจากที่เรามีคอนเสิร์ต 10 Years of Love มา 50 ชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยผมรู้สึกว่า เดอะสตาร์ทุกคนนะครับคือครอบครัวของเราแล้วก็อยากจะเชิญชวนแบบว่าทุกคนเลยนะครับผมไปร่วมกันทำบุญครั้งใหญ่ก็ได้ให้กับครอบครัวให้กับบ้านเดอะสตาร์ของเรา
เอาเป็นพี่หนิมคนึงพิมพ์แล้วกันช่วงนี้ออกงานด้วยกันบ่อยก็รู้สึกว่าเราแบบค่อนข้างเข้าขากันได้ดีอะไรเงี้ยแล้วก็ทำบุญเราจะได้แบบมีงานต่อไปเรื่อยๆครับผม
คุณแม่แล้วกันครับครับผมซีที่สุดในบ้านแล้วอะไรเงี้ยอยากชวนท่านไปทำบุญด้วยกันครับ
ไอซ์ครับผมไอซ์เป็นเพื่อนสนิทผมตั้งแต่มัธยมต้นเลยครับตั้งแต่ม.1 แล้วก็ เหมือนตอนนี้เราก็แบบเข้ามหาลัยกันเขาก็มีงานเราก็มีงานก็เลยไม่มีโอกาสได้เจอกันสักทีครับตั้งแต่ผมออกจากบ้านมาก็ไม่ได้เจอเขาเลยก็เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดเรามีโอกาสได้แบบว่าได้เจอกันการทำบุญก็ผมเชื่อว่าเป็นกิจกรรมที่แบบว่าที่ดีมากเลยถ้าเกิดเราได้ทำบุญกับเพื่อนที่เรารักครับ
คือตอนนี้นึกถึงเพื่อนที่อยู่ สหรัฐ เป็นเพื่อนที่สมัยเด็กมาก ตั้งแต่อนุบาลเลยพ่อแม่เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนที่สนิทที่สุด
ค่ะก็อยากจะชวนไบรท์นะคะ อย่าเพิ่งคิดไปไกลนะคะ เพราะว่าการทำบุญเนี่ยอยากจะให้ไบรท์ไปเพราะว่าเขาเนี่ยไม่ค่อยได้ทำบุญเลย ไม่ค่อยได้เข้าวัด ซึ่งเขาจะเป็นคนที่ตื่นสายแอบขายเพื่อนนิดนึงก็เลยอยากจะบอกว่าชวนไปทำบุญจะได้รู้ว่าการทำบุญน่ะมันรู้สึกสบายใจขนาดไหน
เป็นไงกันบ้างล่ะคะ มุมมองวันสำคัญของพุทธศาสนิกชนอย่างวันเข้าพรรษาของเหล่าซุปตาร์ แล้วคุณผู้ชมล่ะคะ ตั้งใจจะทำอะไรกันบ้าง ยี่เฟี้ยวขอเป็นแรงใจสำหรับคนที่จะใช้โอกาสลดละเลิกสิ่งที่ไม่ดีในโอกาสนี้ด้วยนะครับ จุ๊บจุ๊บ